สาธิตวิธีการสานแบบใหม่นะครับ อ่าเอาวางไว้ตรงนี้หนึ่งเส้น เตรียมมาทั้งหมด เจ็ดเส้นนะหนึ่งเส้นวาง อีกหนึ่งเส้นสอดไว้ข้างล่าง สอดลงข้างล่างนะ เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนกดดูนิ้วครูนะ ครูถนัดขวา นิ้วชี้กด กดตรงนี้ กดแรงๆ เสร็จปุ๊บ พับเป็นสามเหลี่ยมลงมา เดี๋ยวนักเรียนดูนะ เสร็จปุ๊บให้นักเรียนกดให้มันเป็นสามเหลี่ยมสวยๆ นักเรียนจะเวลานักเรียนทำอ่ะ มันจะไม่ค่อยสวย อ่ะกด เสร็จปุ๊บอันต่อมานะครับ เหมือนเดิมเลย เอานิ้วชี้เนี่ยกด เนาะ แล้วก็พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เหมือนกันเลยเส้นขนานนะครับ อ่า ซ้ายขวาก็จะเท่ากันเนาะ นี่ และตรงนี้ตรงกลางเนี่ย อ้าวมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยตรงกลางเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บนะ เอาอีกหนึ่งเส้นมา ขั้นตอนแรกคือ สอด เข้าสู่ช่องนี้ เห็นหรือยัง ยก หนึ่งคมหนึ่งยกหนึ่งเนาะ สอดเข้าไป วาง เส้นที่สอง เมื่อกี้เรา ยกใช่ไหม ต่อไปเราต้องข่มอ่ะ ก็ยกเส้นกลางเนี่ย เนี่ย จริงๆเอานักเรียนเอามือเนี่ย แล้วยกเส้นนี้มาวาง อันที่สอง เนี่ย แล้วก็สลับวางไปเรื่อยๆ กดเข้าไปแน่นๆ ก่อนที่นักเรียนจะ เนี่ย ให้นักเรียนกด เนี่ย ดันเอานิ้วเน็บเนี่ย ดันเข้าไปให้มันแน่นๆ เห็นไหม แน่นๆเลยนะครับ เนาะ แล้วก็ที่สำคัญคืออีซ้ายกับขวาเนี่ย มันต้องขนานกันอยู่นะ หมายถึงว่ามันต้องใกล้ชิดกับอีตัวเส้นตรงกลางไว้ก่อนนะ ต่อมาเส้นที่สามมาเหมือนเดิมเลยสับวางนะครับ เนาะ สับวางก็จะสอดอย่างนี้นะ สับวางนะครับ แล้วก็ดันขึ้น ดันขึ้นไปแน่นๆเลย เส้นที่สี่ยกตรงกลาง นะ ตรงข้ามกันใช่ไหมนะ ยกตรงกลางครับ นี่ แบบนี้ สอดเข้าไป ไม่ยากนะครูว่าแบบเนี้ย ไม่ยากเนาะ เวลาจัดเห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ย ยกไปซ้ายขวาซ้ายขวา เดี๋ยวมันก็สวยเอง เห็นไหมครับ เนาะ อันต่อไปก็เหมือนเดิมนะ ตรงข้ามนะ เอาเส้นซ้ายขวาขึ้น เนาะ สอด นะครับ หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น ห้าเส้น หกเส้น เจ็ดเส้น อีกหนึ่งเส้นนะครับ นะ เราก็ต้องยกตรงกลางขึ้น นี่ แบบนี้ เสร็จ เส้นที่เสร็จ เจ็ดเส้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะวิธีการคือเราจะทำซ้ายก่อนหรือทำขวาก่อนก็ได้นะครับ ครูจะทำซ้ายก่อนเพราะว่าครูถนัดซ้ายนะครับ นะ กดนิ้วหนึ่งนิ้ววางกดนิ้วชี้ก็ได้ นิ้วโป้งก็ได้ กดตรงมุมที่จะพับนะครับ เอาเส้นแรกขึ้นมาพับเป็นสามเหลี่ยมลงไปก่อน ดูนะ พับเป็นสามเหลี่ยมลงไปก่อนเห็นไหม ถ้ากดเนี่ยมันจะเป็นมุมดีเรียบร้อยดี เสร็จปุ๊บ มันจะมีทั้งหมด กี่เส้นเอ่ยห้าเส้นใช่ไหมที่ต่อจากตรงนี้นะ เส้นแรกไม่ยก ยกเส้นที่สอง ยกเส้นที่สองเส้นที่สามไม่ยกยกเส้นที่สี่ก็คือยกสับวางใช่ไหม ยกเส้นสับวางนะครับนักเรียนดูเด้อ ยกเส้นสับวางนะยกเส้นนี้ กับยกเส้นนี้ ยกขึ้นเสร็จปุ๊บเราไม่ได้หักนะเส้นเนี้ยแค่ยกเฉยๆแล้วก็โค้งมาสอด โค้งมาสอดแล้วเอาอีกตัวนี้เข้าไปอีกตัวที่เราพับเมื่อกี้ เข้าไปเนี่ยเห็นไหม เราไม่ได้พับตัวนี้นะเราแค่ยกเฉยๆนะครับอืมแล้วเราก็ดันเข้าไปเนี่ย อืมเสร็จละหนึ่งเส้นต่อมา เส้นต่อมาก็เหมือนเดิม กดก่อนย้ำนะครูย้ำเสมอนะกดก่อน ทำไมถึงต้องกดมันจะได้เป็นสามเหลี่ยมสวยงามนะครับ เนาะพับลงมา เป็นสามเหลี่ยม เอามือไปกดให้มันเป็นมุมดีๆเสร็จปุ๊บเส้นแรกยกไหมไม่ยกยกเส้นที่สองเห็นไหมครับ ยกเส้นที่สองกับเส้นที่สี่ยกเส้นที่สอง กับเส้นที่สี่ยกยกเฉยๆยกเฉยๆนะเห็นไหมแล้วเอาตัวนี้เข้าไปสอดสอดยกเฉยๆนะไม่ได้พับนะ สอดเข้ามาเสร็จ สอง เสร็จละ ต่อมาเส้นต่อไปเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยเนาะกดก่อนเสมอนะครูจะย้ำว่าให้กดก่อนเสมอนะลูก กดปั๊บแล้วพับลง อืม เสร็จปุ๊บเส้นแรกยกไหมไม่ยกยกเส้นที่สอง ยกเส้นที่สองก็คือเส้นนี้ยกเส้นที่สองคือเส้นนี้ยกเฉยๆแล้วอันนี้ลอดเข้าไป เห็นไหม ไม่ยากนะแล้วก็ไวด้วย ต่อมาเส้นนี้เหลืออีกสองเหลืออีกสามเส้นเหมือนเดิมเลยเส้นนี้พับนะครับกดก่อนนิ้วโป้งมากด เสร็จปุ๊บพับ พับลง พับลงเห็นไหม เส้นแรกยกไหมไม่ยกยกเส้นที่สองยกที่สองขึ้นมาพับ อ่าเหลือสองเส้นซ้ายเหลืออีกสองเส้นใช่ไหมพับลงมาเลยครับพับเส้นแรกก่อน พับเส้นแรกก่อนพับลงมากดก่อนพับแล้วก็กด กดก่อนนะกดก่อนแล้วก็พับเห็นไหม เรียบร้อย ต่อมาข้างนี้เหมือนกันนะครับ เนาะ เส้นแรกกดก่อนกดก่อนพับ อืม เส้นแรกยกไหมไม่ยกยกเส้นที่สองกับเส้นที่สี่ ยกเส้นที่สองกับเส้นที่สี่ขึ้น เนี่ยยกเส้นที่สองกับเส้นที่สี่ขึ้นเนาะ แล้วก็เอานี้สอดเข้าไปข้างในนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ดันเข้ามา เสร็จ ต่อมากด เนาะพับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ให้มันขนานกันไม่ต้องให้มันเกยกันนะเสร็จปุ๊บเส้นแรกยกไหมไม่ยกยกเส้นที่สองกับเส้นที่สี่ ยกเส้นที่สอง กับเส้นที่สี่ครับ พับลง อ่ะเห็นไหม ต่อมาเหมือนกันเลยพับกดก่อนแล้วก็พับ อืมเส้นแรกไม่ยกยกเส้นที่สองนะครับ ยกเส้นที่สองยกขึ้นนี่สอดเข้ามา อย่างนี้ ต่อไปเส้นสุดท้ายรองสุดท้ายนะ สามเส้นสุดท้ายเนี่ยมือกดเสร็จปุ๊บพับ นี่บะเกียวไม่ต้องยุ่ง ครับเห็นไหม โอเคเนาะแล้วก็ยกเส้นนี้ขึ้นยกเส้นที่หนึ่งไม่ยกยกเส้นที่สองยกเส้นนี้ขึ้น วาง นะ อันต่อไปสองอันสุดท้ายพับมาเลยครับพับหนึ่ง แล้วก็พับ เนี่ยกดก่อนนะกดก่อนแล้วก็พับ เสร็จปุ๊บรวบนะรวบรวบไปเลย รวบแบบไหนก็ได้ให้มันโค้งเข้ามานะฮะ รวบ ได้หมดนะครับแล้วแต่วิธี รวบของแต่ละคนเนาะแต่พยายามให้โค้งๆเข้ามานะครับ เนาะดึงตัวนี้เข้ามา ดึงเข้ามาเนาะ นี่เห็นไหม แล้วก็มัด นะครับเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเรียนมัดเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะสอนวิธีมัด นักเรียนดูนะครับวิธีมัดนะ ให้นักเรียนเนี่ยจับให้มันแน่นก่อน นะ จับ รูปแบบเนี่ยจัดให้มันเรียบร้อยสวยงามก่อนแน่นก่อน อันเนี้ยสวยแน่กลีบนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ นักเรียนถนัดขวาใช่ไหมครับ <coughs> ให้นักเรียนเนี่ย เอาอีนิ้วเอาข้างซ้ายที่นักเรียนจับอีตัวใบเนี่ย เก็บไว้หนึ่งเส้นก่อนเก็บได้ไว้หนึ่งเส้นเสร็จปุ๊บให้นักเรียนพัน พันแน่นๆ พันแน่นๆนะพันแน่นๆม้วน ม้วน ม้วนเห็นไหมแน่นถ้าแน่นจะเป็นแบบนี้นะโค้งอย่างนี้เนาะเสร็จปุ๊บนักเรียนดูเด้อ นะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะทำให้มันเป็นวงกลมแบบนี้ก่อนแล้วก็กลับด้านนะให้มันเป็นไขว้แบบนี้เสร็จปุ๊บเอาสอดเข้าไป สอดเข้าไป ตอนนี้เป็นปัญหา แล้วนักเรียนก็ดึงเส้นเดียวนี้ออกมา ปั๊บ เนี่ยได้ละ เนี่ยเห็นไหม ทำเป็นบ่วง ทำเป็นบ่วง ไขว้สามเหลี่ยมแบบนี้ เห็นไหม แล้วสอดเข้าไป อืม สอดเข้าไป แล้วนี่ก็ดึง ดึง ดึง เสร็จ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วนะครับ โอเค หยุด